วันนี้นะคะ คุณจะได้เห็นลู่ทางว่าแบบ เอ้ย ถ้าฉันอยากจะเริ่มต้น ถ้าฉันอยากจะลาออก ถ้าฉันอยากจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ย มันจะทำยังไงนะคะ ข้อที่1ค่ะ คือการเลิกพูดว่าฉันต้นทุนต่ำ แต่ให้พูดว่าคนอย่างฉันมีมูลค่าสูง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดว่าคุณต้นทุนต่ำปุ๊บ สมองคุณมันจะถูกบล็อกเลยค่ะ เห็นไหมล่ะ ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงิน เห็นไหมล่ะ ฉันน่ะมันเป็นคนไม่มีต้นทุน เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะจิตใต้สำนึกคุณรับฟังทุกคำพูดที่คุณพูดใส่หัวตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณพูดว่าคุณต้นทุนต่ำ คุณจะไม่มีทางหาทางแบบที่มันต้นทุนต่ำแล้วได้เงินล้านได้เลยอะเก็ตปะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องปลดล็อกตัวเองก่อน มันไม่ต้องไปแก้กับใครเลย มันยังไม่ต้องไปเอาความรู้ how to อะไรเลย กลับมาแก้ที่ตัวเราเองก่อนแบบ 100% เลิกพูดว่าฉันต้นทุนต่ำ แต่ให้พูดว่าคนอย่างฉันมีมูลค่าสูง การพูดแบบนี้มันคือคนที่รู้มูลค่าในตัวเอง พอคุณรู้มูลค่าในตัวเอง คุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณศรัทธาในศักยภาพของตัวเองอะค่ะ มันจะทำให้คุณทำเงินล้านเป็นเรื่องเล็กได้ ข้อที่2 เลิกใช้ชีวิตเป็นตัวประกอบแล้วรับผิดชอบชีวิตตัวเองซะ คุณเนยมักเจอว่าคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบเป็นตัวประกอบ เวลาเขาได้เงินเดือนน้อย เขาจะไม่โทษตัวเขาเองเลยว่าทำไมไม่หัดไปหาอะไรทำอ่ะ เขาจะมักโทษว่าเนี่ยก็เพราะว่าบริษัทที่เขาอยู่อ่ะ มันอย่างนั้นมันอย่างงู้นมันอย่างนี้ เขาโทษคนอื่นหมดเลย ไม่เคยกลับมากุมชะตาชีวิตตัวเอง คนเล่นบทเหยื่อไม่เคยสำเร็จเลย คนเล่นบทเหยื่อไม่เคยแบบก้าวกระโดดเลย คนเล่นบทเหยื่อไม่เคยรวยเลย เพราะเขาไม่เคยกุมเศรษฐกิจกุมการเงินกุมโชคชะตาชีวิตตัวเอง คือโทษทุกคนบนโลกใบนี้ที่เขาจะโทษได้ แต่มีคนหนึ่งที่เขาไม่เคยโทษเลย ก็คือตัวเขาเอง เขาไม่เคยถามตัวเองเลยว่า เฮ้ยแล้วคนอย่างฉันทำอะไรได้ดีกว่านี้บ้าง ฉันทำอะไรได้ดีกว่าจุดที่ฉันทำอยู่บ้าง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ เริ่มสังเกตเห็นว่า เฮ้ยเงินล้านมันทำได้ดิ เฮ้ยครูเนยก็เป็นพนักงานแบงค์เหมือนกัน เป็นพนักงานประจำ เป็นมนุษย์แรงงานมาก่อน นางก็ยังทำได้เลย คุณจะเริ่มเห็นหลักฐาน คุณจะเริ่มเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ ทุกคนล้วนเป็นยอดมนุษย์ ครูรู้ ครูไม่ได้สอนคุณให้คุณเป็นมนุษย์ธรรมดา แต่ครูกำลังสอนให้คุณดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้ให้สูงที่สุด เพราะฉะนั้นครูรู้ว่าทุกคนตอนนี้ คือมีศักยภาพยิ่งใหญ่ดังนั้น ถ้าคุณปล่อยให้ชีวิตคุณลีดโดยคนอื่น ลีดโดยคำพูดคนอื่น ลีดโดยอะไรใดๆของคนอื่น มันจะไม่มีทางสำเร็จได้เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเลิกใช้ชีวิตเป็นตัวประกอบ แล้วกลับมารับผิดชอบชีวิตตัวเองซะ อย่าปล่อยให้อะไรอะไรนำพาชีวิตคุณไป แต่คุณจงเข้าไปเป็นตัวกำหนดเกมชีวิตของตัวเอง อยากมีธุรกิจหลักล้าน อยากเป็นครูแบบครูเนยอยากมาสอน อยากออกมาไลฟ์อยากออกมาเปิดคอร์ส อยากเป็นแบบครูเนยเขาคิดยังไงเขาทำยังไง นี่คือสิ่งที่คุณควรถาม ถ้าฉันต้องการเป็นจุดๆๆเป้าหมายของคุณนะคะ ฉันต้องทำอย่างไรบ้าง เอาหยิบสมุดปากกาขึ้นมาแล้วคุณเขียนเลยค่ะ การที่ฉันจะเป็นครูที่ดีขึ้น การที่ฉันจะเป็นเทรดเดอร์ที่ดีขึ้น การที่ฉันจะเป็นนักกีฬาเป็นเซลล์ตัวพ่อตัวแม่ที่ดีขึ้น ฉันจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วในแต่ละวัน 1 วันให้คุณหยิบ 1 ไอเดียมาทำทันที คุณก็จะได้ level up ขึ้น นี่คือเก่งวันละ 1%วันถัดไป อันนี้ทำเสร็จแล้วทำอันที่ 2ทำถัดไปอีก ดีขึ้นวันละ 1%ดีขึ้นวันละ 1 องศา 1 ปีคุณจะจำเวอร์ชั่นตัวเองไม่ได้เลยว่า เฮ้ย ฉันมาไกลขนาดนี้เหรอ นี่แหละค่ะ พลังของการลงมือทำพลังของความชัดเจน พลังของการที่คุณกำหนดเป้าหมายและรู้ศักยภาพในตัวเอง คุมเกมชีวิตได้แล้วเห็นปะ จากแค่เปลี่ยน mindset นิดๆหน่อยๆเองอะ